พาทุกคน ทุกคนมาดูกวางป่า กวางป่าเยอะมากเลย เนี่ย เดี๋ยว ไปใกล้ไม่ได้ ไปใกล้ไม่ได้ เจ๊ อย่าเพิ่งเดินเดี๋ยวมันหนี อันนี้กวางป่านะทุกคน แต่ว่าอันนี้รั้วในป่าเขากันไว้ไม่ให้มันออกมาในบริเวณเมือง ฝั่งนู้นเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ย กวางป่าทางนั้นมันเนี่ย ขยายแล้ว อันนี้มันจะใหญ่ไป เนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาดูกวาง ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นไหมกวางข้างหลังเนี่ยเยอะมากเลยประมาณ เกือบร้อยตัวได้อยู่ฝั่งทั้งฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เกือบร้อยร้อยตัวได้อยู่ แต่ว่าจะมีนอนตามป่าตามอะไรอีกเยอะ กวางทั้งหมดเนี่ยเป็นกวางธรรมชาติ เป็นกวางเขาอยู่ธรรมชาติไม่มีคนเลี้ยง แต่ว่ามันจะมีไอ้ที่เห็นไหมกำแพงใช่ไหมเขาเรียกอะไรเจ๊รั้ว
ไอ้ไอ้รั้ว
รั้วที่เขากั้นเนี่ยน่ะคือ
รั้วตะข่าย รั้วตะข่ายติดไฟฟ้าด้วยนะ
เออ อันนี้คือเขากั้นไม่ให้พวกกวางพวกอะไรออกมา ออกมาจากป่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนน แล้วก็เป็นเขตชุมชน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นป่า คือเขากั้นไว้ให้กวางอยู่แค่ในป่าไม่ให้ออกมาในเขตชุมชน พวกแต่ว่าตรงนี้เขาจะมาหากินประจำ เยอะมากเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดู แต่ว่าเมื่อกี้น่ะนอน เมื่อกี้เขานอนตรงนี้เต็มเลย แต่พอเรามาน่ะเขา ตามธรรมชาติของสัตว์เนาะ เห็นคนมาเขาก็ลุกหนี ลุกวิ่ง ไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวนะ วิ่งไปอย่างไกลแล้วก็จอดวิ่งหันมีการหันหลังมาดูคนด้วย โอเคเดี๋ยวพาไปดู
เห็นไหมทุกคน อันนี้อยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรอยู่ อันนี้กวางป่าทางนั้นอันเนี้ย
นี่ตัวเล็กตัวเล็กด้านไหม
นี่ อันนี้อันนี้ของป่ากวางป่าทางนั้นกวางป่าธรรมชาติ ตัวเนี้ยมันเห็นคนมันเห็นเรามา มันพากันลุกหนี ไอ้ที่รั้วเนี่ยไม่ใช่รั้วอะไรหรอกเขากั้นไว้ไม่ให้พวกสัตว์ป่ามันออกมาข้างนอก เพราะว่ามันเป็นถนน
ไฟด้วยนะคะติดไฟด้วย
ติดไฟด้วยอ่าทุกคนดู ทุกคนดู เนี่ยกวางป่า เยอะมาก เขาออกมาหากินข้างนอกเนี่ย พอเมื่อกี้เขาเห็นคนเดินเข้ามาเขาก็พากันวิ่งหนี เมื่อกี้อยู่แถวๆนี้เอง พอเห็นเรามาเขาพากันวิ่งหนีไปนู่นหมด กวาง กวางธรรมชาตินะเนี่ยของ ของธรรมชาติ เยอะมาก กวางธรรมชาติค่ะทุกคนอันนี้ เขาออกมาหากิน เมื่อกี้เขานอนตรงที่เรายืนตรงนี้แหละ เมื่อกี้นะเขาพากันนอนตรงนี้แหละ แต่พอ คนมาเขาก็พากันตกใจ เขาก็พากันวิ่งหนีเข้าป่าที่กำลังจะเข้าป่าไปนะ ตอนนี้ก็ยืนห่างกันประมาณสักสองร้อยเมตรได้อยู่นี่ แล้วมี ตอนนี้ห่างสองร้อยเมตร ฝั่งนู้นอีกมีเยอะมากเลยว่าแต่กล้องอะซูมไปไม่ถึง เยอะมาก ไปในป่าเห็นต้นไม้ในป่านั้นไหม นอนข้างล่างต้นไม้เต็มเลยน่ะ แต่ว่าเราขยายกล้องไม่ได้ ขยายสุดได้แค่นี้ ทุกคนดู ตอนนี้เยอะมากถ่ายได้แค่นี้เพราะว่า มันมันมีทุกคนเห็นไหมเห็นเห็น เห็นต้นไม้ป่าป่าต้นไม้ตรงนั้นไหมเห็นต้นไม้ทางไหลแหล่ไหม มันมีนอนนอนเขาพากันนอนข้างล่างต้นไม้เยอะมากเลย แต่ว่า เขาเห็นคนมาแล้วเขาตกใจ แต่ไอ้ที่มีรั้วเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเขากั้นไว้ไม่ให้พวกกวางพวกอะไรมันออกมาข้างนอกเพราะว่ามันเป็นเขตชุมชน และตรงนั้นมันเป็นป่า ให้เขาอยู่แต่ในป่าไม่ให้เขาออกมาไม่ให้เขาออกมาทางนี้ เยอะมาก อันเนี้ยที่เห็นในสายตาที่นับได้ เกือบเกือบร้อยตัวเนาะเจ้เนาะ เนี่ยตรงนี้คือเกือบร้อยตัว เกือบเกือบร้อยตัวแล้วมีข้างล่างอีกเนี่ย เนี่ยพากันนอน พากันนอนตรงนั้นอีกเยอะ แล้วก็อยู่ในป่าอีกเยอะมากเลยเสียดาย อันนี้ซูมอันนี้เขาอยู่ห่างประมาณเกือบสามร้อยเมตรได้อยู่ เนี่ยกวางตัวเนี้ยเขาอยู่เอออยู่ห่างประมาณสามร้อยเมตรได้อยู่ ซูมได้แค่นี้ แล้วยังมีพวกอยู่ในใต้ต้นไม้ใต้อะไรอีกเยอะมากเลย แต่เขากลัวคนเพราะว่าไม่ใช่กวางที่เลี้ยงเนาะเป็นกวางธรรมชาติ เขาอยู่ในป่าตามธรรมชาติของเขาให้ดูแต่ไกลด้วยเนี่ย อันนี้แต่ไกลเดี๋ยวจะหมุนกล้องไปช้าๆให้ดู แล้วก็มีมาฝั่งนี้อีกเยอะเออฝั่ง
กล้องตรงกลางนี่ไม่ไม่ไม่เห็นตะข่ายนะ
เออ
ทางเดี๋ยวจะเห็นภาพเยอะมากเลย
ไม่จะพอเราเอาตะโทรศัพท์เข้าไปในตะข่ายใช่ไหมก็เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้น่ะมันหักไม่ได้ไง
เออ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 อันนี้เห็นอันนี้สวยอยู่เออเห็นชัดอยู่อ่ะ
อืม อันนี้ก็ห่างประมาณสามร้อยเมตรได้อยู่เนาะ
เออเออ
สองร้อยเมตรถึงสามร้อยโลประมาณสองร้อยเนี่ยสองร้อยเมตรนี่แหละ
ทำไมไม่เห็นเลย
ดูนะทุกคน อันนี้ซูม ซูมไกลมากเลยประมาณเกือบสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรกว่า
อืม
ๆเยอะมากนี่ตัวใหญ่มันมีไออันนี้ส่วนมากมีแต่ข้างฝั่งนี้เมื่อกี้มีแต่ตัวเมียเนาะเจ้เนาะ
อืม
เดี๋ยว
เด็กก็มีตัวไอ้เพิ่งออกก็มี
เออตัวเด็กก็มีเยอะตัวเพิ่งออกก็มีเยอะ
กินอิ่มแล้วมันก็จะเข้าไปในป่ากัน
เออเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาสามทุ่มแล้วเอยเออจะสามทุ่มแล้ว
สองทุ่ม
สองทุ่มกว่าป่ะ
อืมสองทุ่มกว่า
อืมตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่า ตอนนี้ยุโรป ทุกที่ทั่วยุโรป สองทุ่มก็จะสว่างจ้าอย่างนี้แหละ ยิ่งทางเหนือของยุโรปด้วยก็จะสว่างเป็นพิเศษ สวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ก็จะสว่างจ้ากว่าที่อื่นยิ่งทางภาคเหนือของ สวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ด้วย สว่างทั้งวันเอ้ยทั้งคืน <laughs> สว่างทั้งวัน เดี๋ยว อันนี้เขากำลังเข้าป่าแล้ว เหมือนวัวควายบ้านเราพอตอนเย็นก็เดินเข้าบ้านเดินเข้าคอกเนาะ อันนี้เหมือนกันเลยเนาะดูอ่ะ
อิ่มแล้วก็เข้าป่าไปนอนไง
อืม เขาก็กลับบ้านริมแล้วเขาก็กลับเข้าป่าไปนอน
ในป่ามันไม่มีหญ้าให้กินมีแต่มันแต่มีแต่ยอดต้นไม้
แต่สงสารเนาะเวลาหน้าหิมะมานะจะกินอะไรเนาะเนาะ
อ๋อเขาเอามาให้เขาเอาอาหารเขาเอาไอ้ไอ้หญ้าแห้งมา
ไม่ไม่ ไม่พวกนี้ยังมีคนเอามาให้อะพวกอื่นๆเนาะเนาะ ดูโอ้เยอะมากเลยทุกคน
นู่นน่ะนู่นน่ะกำลังด้านนู้นมันจะเข้าไปทางนู้นจะเข้าไปป่าด้านนู้นละ
อืม
จะกลับบ้านละอิ่มแล้วก็กลับบ้านไปนอน
อืม อืม อิ่มแล้วก็นอนดู เขาเนี่ยคือเขาหันหันหลัง หันหลังให้เมืองแล้วหันหน้าเข้าหาป่าแล้วคือเขาจะกลับบ้านเขาแล้ว อ่าโอเค ขอบคุณมากทุกคนที่ชมคลิป บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ